ร้านค้าถุงเงินจะรับเงินเราชนะจากผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจากบัตรประชาชนได้ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้จะมีวิธีการให้ฟังครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับ ข้อหนึ่งนะครับร้านค้าต้องเปิดถุงเงินก่อนแล้วนะครับ แล้วก็เลือกที่เมนูเราชนะนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับก็ให้เลือกบัตรประชาชน ซึ่งร้านค้าจะต้องอัปเดตแอปถุงเงินเป็นเวอร์ชัน สามจุดสามศูนย์ ขึ้นไปนะครับ จึงจะสามารถชำระผ่านบัตรประชาชนได้นะครับ ข้อสามนะครับสแกนบัตรประชาชนโปรดตรวจสอบด้วยนะครับว่าผู้ที่ถือบัตรประชาชนนั้นใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ข้อสี่นะครับตรวจสอบหมายเลขบัตรประชาชนโปรดตรวจสอบให้ตรงกับบัตรประชาชนของผู้ใช้สิทธิ์ด้วยนะครับข้อห้านะครับให้ระบุจำนวนเงิน และโปรดตรวจสอบยอดเงินคงเหลือด้วยว่าผู้ใช้สิทธิ์มีเงินคงเหลือเพียงพอหรือเปล่าข้อหกนะครับเลือกวิธียืนยันการชำระเงินนะครับจะมีให้เลือกสองแบบคือใส่รหัสยืนยันและสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันนะครับครับในกรณีที่ผู้ใช้สิทธิ์ใส่รหัสพินนะครับก็เลือกที่ใส่รหัสพินหกหลักแล้วก็ยืนยันนะครับหรือไม่ก็สแกนใบหน้านะครับถ้าสแกนใบหน้าร้านค้าก็สแกนใบหน้าผู้ที่ใช้สิทธิ์ด้วยกล้องหลังนะครับอยู่ในที่ที่มีแสงดีด้วยนะครับจะได้เห็นหน้าชัดๆขั้นตอนที่เจ็ดก็แตะยืนยันการชำระเงินนะครับข้อแปดนะครับก็รับหลักฐานการชำระเงินนะครับตรวจสอบเงินคงเหลือด้วยนะครับหลังจากการชำระแล้วแล้วก็คือบันทึกรูปภาพแล้วก็กลับสู่หน้าหลักได้เลยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม